ສະບາຍດີ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข่งล้าสาวลาวเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็มาพบพ้อกับสาวเข่งกับบรรยากาศยามเช้าเนาะพี่น้อง เมื่อวานนี้สาวเข่งบ่ได้ลงคลิปก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง FC หลายๆเด้อ มื้อนี้เนาะสาวเข่งก็สิลงไปทางบ้านใต้พู้นแหละเนาะพี่น้อง คุ้มใต้หั้นแหละเนาะ สาวเข่งสิไปผูกแขนเอื้อยเนาะ รุ่นเอื้อยเพิ่นมาเว้าผูกแขนเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อสู่ขอเพิ่นหั้นแหละเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ได้เว้าสาวเข่งลงไปผูกแขนเพิ่นหั้นแหละพี่น้อง สาวเข่งก็สิไปสู่สาวปูไปเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ก็มีสองงานพี่น้อง บ้านสาวเข่งเบิดเลยเนาะ แบบว่าเพิ่นสู่ขอกันเนาะพี่น้อง บ้านเจ้าบ่าว บ้านหรือว่าฝ่ายชายก็อยู่บ้านเดียวกันเบิดเนาะพี่น้อง ฝ่ายหญิงก็อยู่บ้านเดียวกันเบิด มีสองงานเนาะ แต่ว่าสาวเข่งไปงานเดียวพี่น้อง เพราะว่างานนั้น งานทางคุ้มอันใกล้เฮือนสาวไก่นะ เพิ่นบ่ได้มาเว้าเนาะ สาวเข่งก็เลยสิลงไปทางใต้พู้นแหละพี่น้อง เดี๋ยวสาวเข่งก็สิไปสู่สาวปูเนาะ สาวเข่งก็สิถ่ายทางลงไปเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ว่าช่วงฝนตกนี่เป็นจั่งใดเนาะ นี่ก็สิเป็นหน้าเฮือนสาวเข่งคือเก่าอะพี่น้อง สาวเข่งก็สิย่างไปสู่สาวปูนาเนาะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นไปหรือยังพี่น้อง แชทบอกเพิ่นว่าถ่าแหน่เด้อว่า จักเพิ่นสิถ่าหรือบ่เนาะ หรือว่าเพิ่นขอแล้ว ผูกแขนแล้ว ไผสิจักพี่น้อง ตอนนี้ก็สิเข้า 8 โมงแล้วเนาะ เพราะว่ามันมีสองงาน ย้านอันเฒ่าแก่เพิ่นแบบ ไปสองงานเลยหั้นนะพี่น้อง จักว่าแล้วแหละบ่จักเนาะ สาวเข่งก็สิมาเฮือนสาวปูนาเนาะ พู้นทางใต้สุดพู้นแหละพี่น้อง เฮือนเพิ่นเนาะ มาเฮือนสาวปูนาก่อน เพิ่นไปเลยบ่จักพี่น้อง ถ้าว่าเพิ่นอันผูกแล้ว เฮาก็คือสิบ่ได้ลงไปดอกพี่น้อง มาหาสาวปูนาก่อนเนาะ นี่ ห้องน้ำเพิ่นก็ 50% แล้วเนาะพี่น้อง พู้น เฮาสิย่างลงไปทางใต้พู้นแหละพี่น้อง ตอนฝนตกก็หญ้าก็เขียวอุ่มทุ่มเนาะพี่น้อง น้ำก็สีหงๆ นะ เมื่อวานนี้ฝนตกแฮงเติบเด้อพี่น้อง เข่งก็มาฮอดเฮือนสาวปูแล้ว เพิ่นก็หากะแต่งตัวแล้วเนาะพี่น้อง มานั่งถ่าดนเติบ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ตื่นสายเนาะ ไปเดี๋ยวเฮาก็ลงไปเลยเนาะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเพิ่นแล้วหรือยังเนาะ จักว่าไปสายเพิ่นบ่จัก
ไปสายบ่ได้กินน้ำพี่น้อง ตอนนี้นะพ่อแม่พี่น้องกำลังลงไปกับสาวเข่ง เพราะว่าอากาศ
ทางลงไปก็ได้เนาะ กล้องสั่นก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง FC หลายๆเด้อจ้า ทางก็สิเป็นประมาณนี้เนาะพี่น้อง ทางไปนาสาวเข่งก็ลงไปนี่แหละพี่น้อง ลงไปนี่เนาะ นี่ เป็ดน้อย เพิ่นก็ได้มาเว่าสาวเข่งผูกแขนเพิ่นก็เฮียนรุ่นเอื้อยเนาะพี่น้อง ก็ลื่นกันบ่เท่าใดดอกเนาะ2-3 ปีนี่แหละพี่น้องแล้วก็ทางฝ่ายซ้ายก็ สาวเข่งเอิ้นแม่เพิ่นกับป้าพี่น้อง เพิ่นก็ล้มกันตั้งแต่เฮียนเพิ่นเลยเนาะก็จนได้สมหวังเนาะก็ยินดีนำเพิ่นหลายๆเด้อพี่น้อง คนก็คือสิหลายเนาะ เอ้ยสาวเข่งติดขมับ เอากันย่างลงไปน้ำทางเลยเนาะพี่น้องนี่ทางไปนาสาวเข่งสิเลี้ยวก็ไปทางนี้แหละพี่น้อง ไปกับซาปูนี่พี่น้องทางนี้แหละนาสาวเข่งไปก็สิแหวกเขานี่ลงห้วยยางเนาะ ใส่ผ้าอัดปากเนาะพี่น้องแบบ
อัดดัง
<laughs> ป้องกันอะไรเนาะย่านแบบว่าคนหลายนะพี่น้องเฮาก็ป้องกันไว้ก่อนเนาะ
จักไทยเป็นไทยเนาะ
ถึงมันสิกันบ่ได้หลายไปได้แต่ก็ นิดๆหน่อยๆก็เอาเนาะพี่น้อง
ทางไปนี่คือทางไปนาของสปู
ไปกับนี่ ทางไปนาเสาเข่งเนาะพี่น้องก็มี FC ถามว่าออกไปทางใดบ่เนาะไปทางนี้เด้อพี่น้อง ทางไปเฮือนเพิ่นก็เป็นนงเป็นนอง นี่เด้พี่น้องเฮือนเพิ่นเนาะนี่ลังนี่แหละพี่น้อง ใต้สุดเนาะ นี่แหละเฮือนเจ้าสาวสิว่าแบบนี้ซะเนาะ งานมั่นหรือว่างานสู่ขอเนาะพี่น้อง นี่เด้เดี๋ยวเราก็ไปพบพ่อกันอยู่เทิงเฮือนพุ่นแหละเนาะพี่น้องนี่ก็สิเป็นบอนเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะพี่น้องเพิ่นก็คั่วหมูเนาะ มีแต่เคย
มาหนูทงมา กูจะอุ้มมดทั้งหน้าทั้งหลังนี่มา มาไว้
<laughs> คนก็หลายอยู่เนาะพี่น้อง เพิ่นก็ขาเป็ดขาหมูแหละเนาะอันนี้หมูเป็นหมูทางฝ่ายซ้ายเอามามอบให้เนาะพี่น้อง เพิ่นก็สิได้ลาบหั้นแหละเนาะ พูดคนอยู่เทิงเฮือนเพิ่นก็เองก็บ่ได้ขึ้นไปเนาะ เพิ่นยังบ่ได้ผูกแขนก็เลยสิบ่ได้ขึ้นไปเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราก็ พบพ้อตอนเพิ่นผูกแขนเลยเด้อบัดนี้ ตอนนี้เพิ่นก็สิได้ผูกแขนแล้วเนาะพี่น้อง เฒ่าแก่ก็หลายอยู่เนาะ เพิ่นก็สิได้ซาแหละเนาะพี่น้อง
เขาจับแล้วไป เขาจับเขาจับ ไว้
เรื่องค่าดองสาวเข่งก็ยังบ่แน่ใจเนาะพี่น้องก็ถ้าฟังเบิ่งบัดเพิ่นสรุปตอนสุดท้ายไปแล้วเนาะจั่งสิได้ถามเพิ่นพี่น้อง
ผู้ใหญ่ผู้เตมา มาให้พี่จัก
ไปที่เขา
มา
มาสู่เขาได้กันนะ สิไปนอน บ่ได้
น้องเบอร์จัก
ใส่
ไปอ่ะพายิงไปเช็ดเลย ปูนเนาะ
ป้าให้ไหนซอง นี่สาวเข่งก็เอาผ้าและซองเสร็จเนาะพี่น้อง
ผมไปใส่เงินได้หรอ
อยู่บ้านเดียวกันเบิดซองเลยเนาะพี่น้อง
เขียนจะด้วยให้พ่อบ้านนี่นะ เอาไปให้พ่อบ้านเอาถือไว้
เปลี่ยนในเงิน เบิดเลย ใบ10มีบ่ ใบ10เออซองใบ
โอ้โหช่วงออกมาได้พ่ายนะ
อ้าวครับพ่อวะ
อ้าวเฮ้ยนี่ใช่เอา
เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดพาขวัญแบบ เอาใบตองมาเฮ็ดอิหยังเนาะพี่น้องเฮ็ดเป็นคันแบบนี้เลยเนาะ อันนั้นก็สิเป็นหัวหมูแล้วก็ผ้าขาวเนาะพี่น้องน้ำส้มน้ำหยังเนาะ สาวเข่งก็ยังบ่ได้เข้าไปผูกเนาะ นี่ก็สิเป็นเงินสาวเข่งเนาะพี่น้อง 40 บาทเนาะ คนละ 40 บาท สาวเข่งผูกหรือว่า 40 พัน ตอนนี้สาวปูนาเพิ่นผูกอยู่เนาะพี่น้อง
ไว้เด้อ อยู่ในหันเบิดแหละ แล้วมื้อนั้นจะออกมาให้บ้าน
มา มา มาเป็นตากล้องไงเลย คนก็กำลังหุ้มผูกลายเนาะพี่น้อง ก็คน เพราะว่าบ้านเดียวเนาะ คนก็เลยหลายเนาะพี่น้อง แบบฝ่ายชายกับบ้านห้วยยาง ฝ่ายหญิงกับบ้านห้วยยางเนาะ ฝ่ายหญิงนี่เพิ่นก็เป็นราชการเนาะพี่น้อง เพิ่นเป็นสาวครูเนาะพี่น้อง เป็นอาจารย์เนาะ อันนี้ก็พากันผูกแขนแล้วล่ะเนาะพี่น้อง ก็ได้ผูกแขนแล้วล่ะเนาะพี่น้อง สา สา สา
บ่ได้จับเพิ่น
ไปไว้บ่นอนก่อน ไปแม่นาง บ่ซื้อไป
บ่เคยเห็นผู้ใดคบกันหลายปานนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
10 ปีบ่
10 ปีที่คบกันมา หาก็สิได้มา เอื้อยเพิ่นก็ได้ฮຽນຕໍ່ อ้ายเพิ่นก็ได้ไปຮຽນຕໍ່ ພໍດີເพิ่นຈົບວຽກ
10 ปีคบกันก็สมหวังเนาะเอ้ย ผัวเดียวเมียเดียวเด้อ
ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองเด้ อันนี้คือความอวยพรเนาะ ຄ່າດອງເທົ່າໃດເນາະ ມັນເທົ່າໃດຄ່າດອງ?
บ่แม่น เอาดีๆ
แบบ
เอาโตนั่นแหละจะมาเว้ากัน ค่ดอง 20 ล้าน คำบาทหนึ่งเนาะ ฝ่ายชายคือแบบว่าบ่เว้าหยังเลย
อายอาย วะ
ดีใจ ดีใจ
เมียใหม่
ได้เมียใหม่ ได้เมียเก่า
โอ้ย ฮ้อนเด้
อดเอา เอา และอันอายุเพิ่นกะ อายุอ้ายเนี่ยเท่าไหร่วะ
ค่าดองกะ 25 ล้าน คำบาทหนึ่งเลยเนาะ ทอด 10 ล้านเนาะ งัวตัวหนึ่ง ตามฮีตคองประเพณีเฮาแหละพี่น้อง บ้านเดียวกันเนาะ
เจ้าสาวอายุเท่าไหร่ เจ้าสาว 25 เนาะ เออ เจ้าบ่าวเด้ซะ
เจ้าบ่าว 30
เจ้าบ่าว 30 คือแบบว่า เป็นคู่ที่แบบเหมาะสมได้สำหรับผู้ใหญ่เนาะ คือแบบใหญ่แล้ว
นี่ก็สิเป็นของกินภายในงานเนาะพี่น้อง แกงเป็ด แล้วก็ลาบหมูเนาะ ตำบักหุ่งพี่น้อง
เบิ่งจะให้กิน
ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เดี๋ยวเฮาก็สิมากินข้าวกันเลยเนาะพี่น้อง ตอนนี้เนาะพี่น้อง สาวเข่งก็ได้กินข้าวแล้วเรียบร้อย เฮาก็สิได้เมือแล้วเนาะ ก็โอเคเด้อ สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเข่งเฮ็ดคลิปหน้าต่อไปแหน่เด้อพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อ